นี่คือสบู่กาแฟสครับ ที่บอกว่ากาแฟสครับนี่คือมีเม็ดกาแฟอยู่ในก้อน จะช่วยขัดผิวเก่าเผยผิวใหม่ด้วยเมล็ดกาแฟ ซึ่งเทคนิคกาแฟสครับเป็นที่นิยมมากในเรื่องของการขจัดเซลลูไลท์หรือผิวเปลือกส้ม สบู่กาแฟสครับยังอุดมด้วยสารคาเฟอีนที่เด่นในเรื่องการลดเซลลูไลท์ด้วย นอกจากนั้นยังช่วยกระชับผิวลดความมันพร้อมปรับสมดุลให้กับผิวใช้ได้ทั้งผิวกายและผิวหน้า สบู่มิสดีทุกก้อนมีส่วนผสมหลักคือ shea butter เข้มข้นเพิ่มความชุ่มชื้นนุ่มนวลอ่อนเยาว์น่าจะใสเป็นธรรมชาติ และแน่นอนครับ สบู่มิสดีทุกก้อนปราศจากผงฟอง สารฟอกขาวหรือสารเคมีที่เป็นอันตรายที่อาจจะสะสมในร่างกายของท่านในระยะยาว อ่อนโยนจนเด็กและสตรีมีครรภ์ก็ใช้ได้ จึงปลอดภัยสบายใจ รักธรรมชาติรักสุขภาพต้องรักมิสดีครับ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ไอ ดี มิสเตอร์ดี โด่ง line ไอ ดี มิสเตอร์ดี โด่ง สอง line ไอ ดี มิสเตอร์ดี โด่ง สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี
นะครับทุกท่านครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องราวที่ต้องคุยกันหน่อยนะไม่คุยไม่ได้เรื่องนี้ เพราะเป็นเรื่องที่นะพรรค ส้มเนี่ยพยายามทำความเข้าใจผิดมา ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ถ้ามันจำได้ใช่ไหมที่นาย นายธนาธรนะครับ ส่งจดหมายเปิดผนึกถึงคุณอุ๊งอิ๊ง เรื่องของการประมูล ไฟฟ้าพลังงานสะอาดจำนวน สามหมื่นสามพัน เมกะวัตต์ นะครับ เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยรู้ทันก็เคยเอาเรื่องนี้มาพูดให้ฟังแล้วนะครับว่าเรื่องราวที่แท้จริงเป็นยังไง การเสนอ ขอให้ยกเลิกประมูลขอให้มีพิจารณาการประมูลใหม่เนี่ยมันมีอะไรเป็นเบื้องลึกเบื้องหลังและก็นะเป็นการเรียกว่าสร้างความเข้าใจผิดให้กับประชาชนเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ พลังงานสะอาดเนี่ยเป็นพลังงานชนิดใหม่นะครับซึ่งมันไม่ใช่พลังงานไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ ที่เราใช้ทุกวันนี้เป็นเขาเรียกว่าพลังงานฟอสซิล เกิดจากการเอาก๊าซไปปั่นเครื่อง แล้วก็เกิดเป็นไฟฟ้าให้ประชาชนใช้ทั่วประเทศอยู่ทุกวันนี้ แต่ขณะนี้มันเกิดพลังงานชนิดใหม่ที่ก็เรียกว่าพลังงานสะอาดพลังงานสะอาดตัวนี้ถือเรียกว่าพลังงานเขียวเนี่ยได้แก่พลังงานลมพลังงานแสงแดดเหล่านี้ซึ่งเราเนี่ยในอดีตไม่เคยสร้างเรื่องเหล่านี้เอาไว้ สักแค่ไหนเลยมันมีอยู่ครับแต่มันไม่พอ ทีนี้มาถึงวันนี้มันเป็นเรื่องที่ประเทศไทยจะต้องปรับปรุงแล้ว สาเหตุอย่างที่ผมเคยพูดให้ฟังนะครับว่า โลกภายในปี สองพันห้าสิบ เนี่ย นะครับเขามีข้อตกลงกันแล้วว่านะครับจะลดพลังงานฟอสซิลจนเหลือศูนย์เนี่ย นะภายในปีนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ เราก็ต้องปรับพลังงานของเราทั้งหมดนะครับ เลิกใช้ พลังงานฟอสซิลหันมาใช้พลังงานสะอาดและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตอนนี้หลายประเทศในยุโรปเนี่ย เขาเอาแล้วนะครับเขาตั้งกำแพงภาษี สำหรับสินค้าที่ผลิตโดยไฟฟ้า ที่มาจากพลังงานฟอสซิล เพราะฉะนั้นเขาบีบให้โรงงานต่างๆเนี่ยใช้พลังงานสะอาดดังนั้นน่ะถ้าครับถ้าประเทศไทยไม่มีพลังงานเหล่านี้เพียงพอ ต่อนิคมอุตสาหกรรมต่ออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยวันนี้ และหลายโรงงานที่ต้องส่งสินค้านำเข้ายุโรปเขาก็จะถอนการลงทุนออกจากประเทศไทยไปอยู่ประเทศที่มันมี ดังนั้นวันนี้ครับ จริงๆตรงนี้มันไม่ได้เริ่มที่รัฐบาล คุณอุ๊งอิ๊งนะ มันก็เริ่มตั้งแต่สมัยนายประยุทธ์นั่นแหละ นะฮะเพราะว่าโครงการเหล่านี้ไม่ใช่อยู่ๆปุ๊บสร้างวันนี้พรุ่งนี้เสร็จมันต้องใช้เวลา นะฮะทีนี้มันเป็นประเด็นละเอียดอ่อนอย่างนี้ประชาชนเนี่ยบางทีไม่ทราบเรื่อง นะครับก็เป็นช่องว่างที่ทำให้พรรคสีส้มเนี่ย จัดการทีนี้งานนี้ นะฮะหนึ่งเนี่ยหวังจะใส่ร้ายป้ายสีพรรค ที่เป็นรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย นะครับสองนี่ยังสงสัยอยู่ว่าเฮ้ย มันมีประโยชน์ทับซ้อนอยู่กับเรื่องนี้หรือไม่ เพราะว่านายธนาธรเนี่ยนะครับสืบลงไปแล้วปรากฏว่ามีหุ้นอยู่ในบริษัทพลังงานซึ่งไม่ได้รับสัมปทาน สมัยนั้นสมัยนายประยุทธ์ไงนะตัวเองก็ไม่ได้แต่วันนี้โครงการมันดำเนินมาถึงพรรค เพื่อไทยเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นจังหวะที่เขาต้องบีบให้เรายกเลิกสัมปทานประมูลใหม่ ก็จะเป็นโอกาสให้บริษัทของนายธนาธรเนี่ยนะครับ เข้ามามีส่วนร่วมหรือไม่ นี่เป็นประโยชน์ที่ผมบอกว่า ผมพูดมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะ นึกว่าเรื่องนี้จะเข้าใจกันแล้ว เพราะไม่น่าโง่ไง อธิบายแล้วนะ โลกนี้มันมีสองสองประเภทแต่ละคนนะครับคือนะไม่โง่มึงก็แกล้งโง่ แกล้งโง่ก็คือโกงอ่ะทีนี้ผมไม่อยากเข้าใจว่าเฮ้ย ขณะนี้ธนาธรมึงก็เอาเขาด้วยเหรอภาพพจน์พรรคสีส้มแสนดีสุดท้ายเฮ้ย เบื้องลึกเบื้องหลังก็ผลประโยชน์ทั้งนั้น ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองก็เพื่อจะเอื้อประโยชน์ใน ในนิก นะฮะเจ้าของทุนพลังงานวินเอเนจีพรรคพวกที่ให้หุ้นกันมา แล้วตอนนี้หุ้นอยู่ในมือแล้วก็ยังอยากได้นะครับสัมปทานพลังงานสะอาดแล้วตัวเองประมูลไม่ทันในยุคนายประยุทธ์ก็อยากให้ยกเลิกเพื่อจะเปิดประมูลใหม่ก็จะเป็นช่องว่างที่ให้บริษัทพวกนี้เข้าไปประมูลแข่ง หรือไม่ นะครับถึงได้ไม่พยายามเข้าใจเรื่องเหล่านี้ทั้งทั้งที่ชี้แจงแล้ว ชี้แจงแล้วชี้แจงอีกปากจะแหกถึงรูหู แต่เหมือนคนหูหนวก คือคนอย่างนี้คือมึงไม่พยายามเข้าใจแล้วมึงไม่ใช่แล้วไม่ใช่มึงโง่แล้วมึงแกล้งโง่ จะหารับประทานกันเหรอเอางั้นเลยเหรอธนาธร นะครับสำหรับเรื่องนี้นะ อ่ะเนี่ยล่าสุดท่านมันครับก็ยังมีสสพรรคส้ม นี่ออกมาอย่างนี้ นะ นะฮะ จบแล้วนายกเลือกนายทุนสานต่อค่าไฟแพงดูสิครับ นายสุประโชติชัยสัตย์สสบัญชีรายชื่อทวิตครับ นะตอนนี้สภาปิดก็ทวิตเอา บอกว่าจบแล้วนายกเลือกนายทุนไม่เห็นหัวประชาชนปล่อยให้เซ็นสัญญาทาสซื้อไฟเพิ่มสานต่อค่าไฟแพงรัฐบาลต้องรับผิดชอบ นะโดยอ้างบอกว่าสิบเก้าเมษายนเนี่ยที่ผ่านจริงๆแล้วสิบแปดนะครบกำหนดลงนามสัญญาซื้อไฟฟ้าพลังงานสะอาด ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ นะฮะปรากฏว่าเขาก็กล่าวหาว่านายกเนี่ยเพิกเฉยไม่ยอมยกเลิกเรื่องนี้ นะปล่อยให้เป็นการปล่อยให้เกิดการเอื้อประโยชน์กลุ่มทุนพลังงาน โดยค่ารับซื้อไฟแพงจนเกินจริง จะอธิบายอย่างนี้นะเดี๋ยวจะมีตะทงตะเทงตามมาอีกหรือมาแล้วก็ไม่รู้ อธิบายให้ฟังเพราะตาเทงนี่ผมเคยด่าไปทีนึงแล้วตอนปลายปีหกเจ็ดท่านไปดูมันเป็นคลิปรู้สึกจะช่วง ช่วงช่วงปีใหม่หรือเปล่านะฮะช่วงนั้นอะ ด่าไปทีนึงแล้วไอ้เรื่องนี้อธิบายไปทียังไม่หายโง่กันหรือยังไงหรือมันเนี่ยตอนเนี้ยผมถึงบอกว่ามันจะแกล้งโง่กันแล้ว นะอ่ะทีนี้ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นยังไงนะมั้งครับคือโครงการนี้ มันแบ่งออกเป็นสองเฟส นะครับเรื่องราวเหล่านี้นะเฟสแรกเนี่ยครับท่านฟังครับคือพลังงานหมุนเวียนรอบแรกคือ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ นะอันเนี้ยอนุมัติไปแล้วสมัยนายประยุทธ์ นะส่วนอีกโครงการหนึ่งเนี่ยครับมันคาบเกี่ยวมาเป็นรัฐบาล คุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐาเนี่ยคือ สามพันหกร้อยหกสิบแปด เมกะวัตต์ ซึ่งอันนี้อันหลังเนี่ยนะฮะรัฐบาลเขาทันไง ยังไม่ได้ประมูล นะครับนายธนาธรก็ยื่นจดหมาย เปิดผนึกใช่ไหมครับนะฮะโจมตีนู่นนี่นั่นขอให้รัฐบาลเนี่ยนะครับจัดการเรื่องนี้ให้ยุติธรรมโดยอ้างว่าสัญญาในการประมูลมันไม่ยุติธรรม เนื่องจากว่านายประยุทธ์กำหนดไว้ว่าการประมูลเนี่ยนะครับจะต้องเป็นเจ้าเดิมล็อกสเปคกันไว้แบบนั้น ซึ่งแน่นอนนะไอ้ล็อกสเปคตัวนี้มันไม่รวม วินเอเนจีไม่รวมพลังไม่รวมบริษัทพลังงานของนายธนาธรเข้าไปด้วยเพราะนั้นนายธนาธรบอกว่าให้ยกเลิก สเปคตัวนี้เสียและประมูลใหม่เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกเจ้าเข้ามาประมูลได้นั่นก็หมายความว่าก็เปิดโอกาสให้บริษัทวินเอเนจีเข้ามาด้วยใช่หรือไม่ธนาธร นะครับปรากฏว่าตัวนี้ไอ้เฟสสองเนี่ยนะครับที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เขาทันเนี่ยก็ปรากฏว่า นะฮะก็ไประงับเอาไว้เรียบร้อย นะฮะกพชเบรกรับซื้อไฟสะอาด นะฮะชะลอลงนามสามการไฟฟ้าเห็นไหมครับ ทั้งทั้งที่เรื่องนี้ไม่ได้ทำง่ายที่ผมพูดให้ฟังไปแล้วเพราะอะไร เพราะว่าตัวเนี้ย อ่ะผมเคยอธิบายไปให้ให้พวกที่ไอ้พวกแกล้งโง่แม่งแล้วเนี่ยพอพอไอ้นี่มันหลอกด้อมส้มด้อมส้มเนี่ยตัวเนี้ยซื่อเชื่อจริง อธิบายด้อมส้มให้ฟังนะว่าเรื่องไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันมันทำกันมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งแล้ว ตั้งแต่สมัยนายสุรยุทธ์จุลานนท์นั่นแหละครับแยกหมด แยกระดับปฏิบัติการกับระดับนโยบายออกจากกันรัฐบาลไม่มีโอกาสเข้าไปป้วนเปี้ยนยุ่งเหยิงกับเรื่องของการจัดการ มีแต่นโยบายอย่างเดียวส่วนการจัดการก็จะแยกออกเป็นคณะกรรมการอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ นะครับมีอย่างเงี้ยหลายชุดไม่ว่าจะเป็นอ่ากตชกสทชใช่ไหมยุ่งไม่ได้ หรือธนาคารแห่งประเทศไทยยุ่งไม่ได้เนี่ยครับมันเกิดผลพวงจากการรัฐประหารสมัยนายประยุทธ์แยกอย่างนี้หมดเลยข้าราชการก็เป็นอิสระ เรื่องของไฟฟ้าเนี่ยเขาแยกออกมาเป็นคณะกรรมการกกพ กกพแปลว่าอะไรกคพคณะกรรมการกำกับกิจการนะฮะพลังงาน นะกกพนี่นายกไปยุ่งไม่ได้นะครับก็เป็นหน่วยงานอิสระ อินดี้ นะฮะเพียงแต่ว่านายกเนี่ยนะจะมีอำนาจหน่อยก็คือกพชกกพกับกพชอ่ะพูดให้ฟังอีกทีเคยพูดไปแล้วกกพเนี่ยนะครับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเป็นคนตัดสินใจว่าจะเอาใครประมูลยังไงหลักเกณฑ์ประมูลเป็นยังไงในเรื่องของการปฏิบัติ ส่วนเรื่องของนโยบายนะครับเป็นเรื่องของกพชคณะกรรมการกำกับนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพชซึ่งอันเนี้ยนายกนั่งเป็นหัวโต๊ะแต่อย่างไรก็ตามก็เป็นบอร์ด นายกไม่มีสิทธิ์จะไปชี้นิ้วสั่งการอะไรได้ เพราะเรื่องของนโยบายเหล่านี้ หนึ่งนายกนั่งกพชไม่เกี่ยวข้องกับการระงับยับยั้งสัญญาโครงการอะไรซึ่งมันเกิดขึ้นโดยอำนาจของกกพ กูจะด่ามึงยังไงดีครับเนี่ยจะด่าไอ้ควายอีกแล้ว <laughs> จะเรียกควายก็สงสารควายแล้วอธิบายเท่าไหร่มึงก็ไม่เข้าใจทีนี้ผมพูดแค่นี้ท่านผู้ฟังคงเข้าใจแล้วนะครับว่า อ่ะไอ้เรื่องจะเอาใครประมูลอะไรอย่างเงี้ยถามว่านายกหรือนายพีรพันธ์ไปป้วนเปี้ยนยุ่งยากกับเขาได้ไหม นี่เขาพยายามกดดันจนกกพเนี่ยยอมนะครับเบรกซื้อพลังงานสะอาดเนี่ยปีอ่า สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ ตามจดหมายเปิดผนึกของนายธนาธรไปเรียบร้อยแล้วส่วนไอ้ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ซึ่งเป็นโครงการซึ่งกำเนิดและประมูลไปเรียบร้อยสมัยนายประยุทธ์อ่ะ นะที่มันชักช้าเนี่ยนะครับปรากฏว่า นะไอ้ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์นี่ประมูลเสร็จไปแล้วครับแต่ปรากฏว่าผู้ที่ไม่ได้รับการคัดเลือกยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง ผมอยากให้เอาชื่อ คนที่ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองนี่มาดูหน่อย มีบริษัทของนายธนาธรอยู่ในนั้นหรือไม่ นี่ผมไม่รู้นะยังไม่ได้ทำข้อมูลทีนี้ไปดูหน่อยครับไอ้บริษัทที่ฟ้องเป็นบริษัทอะไร ใช่วินเอเนจีไหมใช่บริษัทที่นายธนาธรเกี่ยวข้องหรือเปล่าไปฟ้องศาลปกครอง ตั้งแต่ประมูลเซตแรกสมัยนายประยุทธ์เสร็จเรียบร้อย ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ที่ว่าเนี่ยนะครับเนี่ยโครงการที่เขามาว่าอยู่ตอนนี้ ปรากฏในโครงการนี้มันอนุมัติเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วประมูลเสร็จเรียบร้อยครับกำลังจะทำก็มีคนไปฟ้องขึ้นศาลปกครองมันก็เลยช้า ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยครับศาลปกครองสูงสุดเนี่ยวินิจฉัยเรียบร้อยยกฟ้องทุกกรณีนั่นหมายความว่าสัญญาที่เซ็นเอาไว้มันก็ต้องดำเนินการ แล้วในสัญญาเนี่ยนะครับพลังงานแสงแดดจะครบกำหนดสิบแปดเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยครับส่วนพลังงานลมเนี่ย จะครบกำหนดปีหกเก้า สัญญาเขาระบุแบบนั้น แล้วผมถามว่าที่มึงมาร้องตะบักตะบวยเนี่ย เนี่ย มึงร้องเพื่อ มึงต้องการอะไรมึงมาพูดอย่างเงี้ยมาพูดเนี่ย มาบอกว่าอ่ะ เนี่ย จบแล้วนายกเลือกนายทุนศาลต่อครับนายกเลือกนาย นายกคุณอุ๊งอิ๊งเลือกเหรอ ฮะ อุ๊งอิ๊งเลือกเหรอเลือกนายทุนเหรอมีอะไรเลือกได้บ้างเนี่ยที่เล่าให้ฟังเนี่ย สัญญามันเสร็จสรรพมันเสร็จประยุทธ์เพราะนั้นวันนี้ถ้าไปขวาง หรือไปล้มเลิกเขาเนี่ยนะครับมึงจะโดนเอกชนฟ้องตายห่าเลย จะพูดให้ฟัง เนี่ยมันมันมันโง่หรือมันจันไรหรือมันอะไรเนี่ยผมงงมาก นะมึงไม่รู้เหรอเรื่องอย่างนี้ถ้ามึงไม่รู้มึงอย่ามาเป็นสสพูดให้ฟังหลายทีแล้วไอ้ธนาธรด้วยไอ้เท้งด้วย ถ้าเรื่องแค่นี้มึงไม่เข้าใจนะ มึงออกไปเรียนอย่ามาเป็น นะครับแล้วมาพูดจาเนี่ย ไอ้ไอ้ด้อมส้มก็สมองเหลวกันพอดีครับฟังแบบนี้นี่เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับชัดเจนไหมฮะอ่ะ ทีนี้ นะฮะทีนี้บอกค่าไฟแพงเกินจริง นะ <laughs> คือราคาประมูลเนี่ยมันอยู่ที่สองบาทสิบหก ถูกไหมอันนี้คือประยุทธ์นะประยุทธ์นะมันจัดการมาแล้วสองบาทสิบหก แล้วนายกก็ต้องป่านไปไปตามนั้นขืนไปขวางสัญญาเขาเซ็นเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปขวางเอกชนฟ้อง สิบแปดต้องให้เขาทำงานแล้วเอกชนฟ้อง ก็ต้องยอมครับสองบาทสิบหกอ่ะเสร็จแล้วสองบาทสิบหกนี่พวกก็บอกว่าแพง เอาค่าไฟวันนี้ค่าไฟเราเนี่ยที่เราใช้อยู่ปกติวันนี้เท่าไหร่ครับ วันนี้เท่าไหร่ ใช่ไหมนี่ล่าสุดนะหนึ่งเมษายน นี่เขาลดลงมาเหลือสามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์นี่ค่าไฟปกติที่เราใช้พลังงานฟอสซิลอยู่นะ ถามว่าไอ้สองบาทสิบหกนี่ถูกกว่าใช่หรือไม่ อ่าถูกกว่าค่าไฟปกติที่เราใช้อยู่ใช่ไหมอันนั้นพลังงานสะอาดอ่ะ มันก็ถูกกว่า อ่ะมึงก็ยังบอกแพงทำไงถึงแพง อ๋อก็ไปหาอินเดียมาเทียบครับ บอกว่าอินเดียเนี่ยบาทสิบสี่เอง ทำไมของไทยมันสองบาทมึงก็สรรหาแหละ นะมึงจะหาเรื่องเขามึงก็สรรหาแล้วไม่บอกเหตุผล นะพูดไม่หมดพูดจาไม่ครบนี่ เลวไหมเลวไหมครับแบบเนี้ย พูดไม่ครบตกลงไอ้ด้อมส้มฟังก็เชื่อเลยหูห้อยเลยสมองเหลวหมดครับ ผมบอกให้ฟังนะครับต้นทุนพลังงานสะอาดเนี่ย มันต้องดูระยะเวลาด้วย ของเราเนี่ยมันเพิ่งเริ่ม อ่ะพลังงานสะอาดท่านคิดตามเหตุผลเลยพลังงานลมเนี่ยมันจะมีต้นทุนอะไรฮะ ถูกไหมครับมันไม่เหมือนพลังงานฟอสซิลมันมีต้นทุนแก๊สใช่ป่ะพลังงานลมมันมีแต่ลมอ่ะมันฟรีอ่ะพลังงานแสงแดดแดดก็ฟรีอ่ะ แต่ถามว่าลงทุนตัวเนี้ยค่าใช้จ่ายมันอยู่ที่ไหนครับ ไอตัวที่สร้างกังหันลมอ่ะนั่นอ่ะ ไอตัวที่สร้างแผงโซลาร์เซลล์นั่นแหละต้นทุน ทีนี้เวลาเขาลงทุนน่ะถ้ามังนึกออกไหมเขามีระยะเวลาคืนทุน อ่า มันก็นานไปมันก็ยิ่งถูกใช่ไหมครับพอสร้างครั้งเดียวก็ใช้ไปเรื่อยๆค่าพลังงานตัวนี้นะมันก็เป็นค่าไฟไปจนระยะยาวไปมากๆแล้วไอ้ตัวนี้ก็จะคืนทุน ของเราเพิ่งเริ่ม นะฮะต้นทุนอยู่ที่สองบาทสิบหกเนี่ย นะครับนี่เราเพิ่งเริ่มส่วนอินเดียท่านฟังครับเขาเริ่มมาตั้งแต่ปีอะไรไหม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อืม เขาเริ่มมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับอินเดียประกาศพันธกิจ นะจวาฮารานเนรู National Solar Mission ตั้งเป้าผลิตพลังงานแสงอาทิตย์หนึ่งร้อยกิโลวัตต์ภายในปีหกห้า เขาลงทุนมานานแค่ไหนแล้วนะครับกังหันลมโซลาร์เซลล์เขาคืนทุนไปแค่ไหนแล้วเพราะฉะนั้นค่าไฟเขาเรื่องนี้มันถึงถูกกว่าเรา ไม่ใช่เรื่องแปลกของเราทำไปเดี๋ยวก็ถูกครับ นึกออกไหมฮะมันมันไปเรื่อย ค่าเสื่อมอ่ะ พูดง่ายๆมันคือค่าเสื่อม นะฮะค่าอ่ะจะมีค่าคือค่าแรงค่าเงินเดือน ค่า running cost พวกนี้ก็มีบ้าง แต่สุดท้ายตัวลงทุนหลักๆก็คืออุปกรณ์นี่คือครับแล้วสุดท้ายมันมีค่าเสื่อมมันมีระยะเวลาของมันซึ่งถ้านานมันยิ่งถูก เพราะฉะนั้นมึงเอาอินเดียที่เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาเทียบกับประเทศไทยที่เริ่มต้นสมัยนายประยุทธ์ นี่มึงแฟร์ไหม ตั้งใจโกหกหรือมึงโง่จริงๆวะอยากรู้จริงๆวะ นะสารภาพมาถ้ามึงโง่มึงบอกมากูจะสมเพชเวทนานะจะเมตตาว่าเออไปเรียนหนังสือแต่ถ้ามึงระยำแล้วก็ นะขอประณามมึงตั้งแต่วันนี้ทำไมผมพูดอย่างนี้ครับพยายามปั่นป่วนเรื่องพลังงานสะอาดเนี่ยหลายทีแล้ว นะป่วนเปลี่ยนป่วนเปลี่ยนอยู่เนี่ยอ่ะดูค่าไฟนะค่าไฟผมให้ดูอ่ะเขามีการ์ดอยู่ ใช่ไหมค่าไฟคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยยุคนี้ฮะ คุณดูฮะ ประยุทธ์เนี่ยสี่บาทเจ็ดสิบสองนะค่าไฟนี่คือค่าไฟฟอสซิลนะที่ท่านใช้อยู่นะสี่บาทเจ็ดสิบสองนะถูกสุดของประยุทธ์เนี่ยคือสามบาทเจ็ดสิบ เนี่ยขณะนี้ค่าไฟของยุคเศรษฐายุคอุ๊งอิ๊งไม่เคยถึงสี่บาทห้าสิบเลย นะครับอยู่ที่สี่บาทสิบสตางค์ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนี้แล้วก็เนี่ยเมษาที่ผ่านมาเนี่ยเมษาหนึ่งเมษาเนี่ยเหลือสามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ เพราะฉะนั้นค่าไฟในยุคอุ๊งอิ๊งมันแพงหรือมันถูก มึงก็ใส่ร้ายเขานะพูดไปไอ้ด้อมส้มมันก็ไม่รู้เรื่องมันก็ฟังก็เชื่อมึงอย่างเดียวโง่ตายห่ากันพอดี เนี่ยมันเลวแบบนี้ท่านจะให้ผมพูดยังไงดีอ่ะแล้วนี่ เดี๋ยวจะหาผมโกงเปิดธุรกิจธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจล่าสุดถือหุ้นพลังงานเพียบ พลังงานสะอาดทั้งนั้นครับ Wind Energy ใช่ไหม นะฮะเห็นไหมฮะถือหุ้นอยู่ สองแสนสามหกหมื่น กว่า เนี่ยขายไฟฟ้าพลังงานลม ที ที Solar นะครับติดตั้งโซลาร์เซลล์ นะถือหุ้นอยู่ เก้าหมื่น กว่าหุ้น ที เอส Power Energy ห้าหมื่น กว่าหุ้น Green Line Energy ขายไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ อันบนก็พลังงานโซลาร์เซลล์อ่ะ นะ สามหมื่น กว่าหุ้นนี่ บิดาของพรรคมึง ถือหุ้นพลังงานแล้วเหล่านี้เข้าประมูลกับเขาไม่ทัน พยายามจะล้มเลิกทุกอย่างให้เกิดการประมูลใหม่ แล้วถ้าประมูลใหม่โอกาสของคนเหล่านี้มาไหมเอานี่ก็จะจริง สมัยประยุทธ์ประมูลไม่ได้ มาไม่ทัน ก็เลยมาปั่นป่วนรัฐบาลนี้ใช่ป่ะ นี่มันซุปเปอร์ระยำสองเท่าเลยนะ จริงๆนี่มึงโอ้โหนี่ประชาธิปัตย์
เดียว ลองมาฟังฉันมาพูดมาคุยมาคิดกัน
สาขาสองนี่ของจริง นะ
แล้วเธอจะรู้เท่าทันทุกเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
อ่ะ เล่าให้ฟังแบบนี้ครับท่านผู้ฟังครับวันนี้แค่นี้นะครับพบกันใหม่
ใครจะหลอกเราจะโกงจะกินบนหลังเราก็ทำไม่ได้
วันพุธครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เพราะพวกเรานั้นรู้ทัน
เอาก่อนจะไปรับฟังรับชมนะครับคอมเมนต์จากท่านผู้ฟังรายการไปกันเร็วๆเลยนะครับ
คนเป็นหมื่นล้านสันดานก็มีตั้งหลากหลาย
อ่ะนี่ล่าสุดนะเพิ่งคอมเมนต์เข้ามาที่
เจตนาเขาไม่รู้ว่าดีหรือว่าร้าย
ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์
คนหนึ่งบอกว่าขาวคนหนึ่งบอกเหลืองและคนฟ้า
อ่ะขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ยืนยันในคุณภาพสินค้าของผลิตภัณฑ์มิสดีเพราะได้ใช้สินค้า
แต่ความจริงนั้นมันมีอยู่ได้แค่อันเดียว
นะ ขอบคุณมา
ลองมาฟังฉันมาพูดมาคุยมาคิดกันแล้วเธอจะรู้เท่าทันทุกเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
ของคุณมา กว่าสองปีแล้วนะครับเริ่มจากผลิตภัณฑ์สบู่ฮะยืนยันว่าดีมากๆเพราะเป็นคนผิวแห้งอาบน้ำเสร็จก็ต้องตามด้วย oil และโลชั่น
ใครจะหลอกเราจะโกงจะกินบนหลังเราก็ทำไม่ได้
แต่ใช้สินค้าคือใช้สบู่แล้วเนี่ยนะครับไม่ต้องทา
เรา
oil เลย ส่วนแชมพูสระผมก็ดีมากนะครับผมร่วงน้อยมากครีมนวดใช้แล้วหนังศีรษะไม่แฉะท่านที่ยังตัดสินใจอยู่ขอให้ทดลองใช้ได้เลยนะคะรับรองว่าคุณภาพเกินราคาจริงๆตอนนี้เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของคุณโด่งและยังเชื่อในการวิเคราะห์ข่าวของคุณโด่งด้วยติดตามทุกตอนเลยนะครับ
ฉันมีความฝันสักวันดอกไม้จะเบ่งบาน
นะครับขอต้องขอขอบคุณที่ทำผลิตภัณฑ์ดีๆออกมาให้ใช้พวกเราจะได้ใช้กันเยอะๆ
มีกลิ่นที่หอมเชิดชูคุณค่าคนเท่ากัน
นะครับขอบพระคุณมากนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่
คนมีศักดิ์มีสีมีสิทธิ์มีเสียงไม่เหลื่อมล้ำ
อุตส่าห์ใช้สนับสนุนผลิตภัณฑ์ไม่ดีแล้วก็ยังยอมเสียเวลาเขียนคอมเมนต์มา
ชื่อเจ้าดอกไม้นั้นก็คือประชาธิปไต
ส่งมาทางที่ศูนย์ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ก็ขอบพระคุณมากนะฮะถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังท่านอื่นหรือว่าผู้ที่เป็น
ย ลองมาฟังฉันมาพูดมาคุยมาคิดกันแล้วเธอจะรู้เท่าทัน
ผู้อุปการะคุณผลิตภัณฑ์มิสดีท่านอื่นจะเขียนมาเล่ากันบ้างก็จะขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับ
เรื่องไม่เคยแฝงการเมืองที่ไปประเทศไทย มีตั้งหลากหลายไม่รู้จะฟังจะเชื่อใคร คนหนึ่งบอกว่าขาวคนหนึ่งบอกเหลืองแดงดำฟ้า แต่ความจริงนั้นนะมันมีอยู่ได้แค่อันเดียว
สามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อ
ลองมาฟังฉันมาพูดมาคุยมาคิดกันแล้วเธอจะรู้เท่าทันทุกเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
ก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้าสองสามแปดสี่ หนึ่งสองสอง สอง หรือทางไลน์นะครับติดต่อได้ที่ line ไอดีมิสดีโด่ง
ใครจะหลอกเราจะโกงจะกินบนหลังเราก็ทำไม่ได้เพราะพวกเรานั้นรู้ทัน
line ไอดีมิสดีโด่งสอง line ไอ ดีมิสดีโด่งสามหรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสดี
คนเป็นหมื่นล้านสันดานก็มีตั้งหลากหลาย
ขอบพระคุณมากครับ